บายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ กลับเข้าสู่ช่องแพรวาสาวลาวคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวแพรกะมาอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเนาะ เฮากะมาเฮ็ดปิ้งปลากินอยู่นาเนาะ ซึ่งกะปลากะเฮาเอาในหนองนี่แหละ บ่ได้แม่นปลาซื้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง กะเป็นปลาในหนอง กะหลังจากที่เฮากะบ่ได้นามาหลายมื้อเลย เฮ็ดดีๆ สบายดีนะแม่
สบายดี
อันนี้กะสาววาลินเนาะพ่อแม่พี่น้อง กะพากันมาปิ้งปลาอยู่ในหนองเนาะ ซึ่งเฮากะดังไฟแล้วกะปิ้งปลาแบบธรรมชาติเฮาแหละ อยู่ในบ้าน เป็นปลาดุกเนาะ อีพ่อลาวเลี้ยง
เอาถ่านมา
ปลาดุกแล้วกะปลานิล ปลาเข็ง ปลาข่อเนาะ ซึ่งกะเป็นปลาที่เฮาเลี้ยงหั้นแหละ ปลาเฮาเอามาจากธรรมชาติ มันแบบว่ามันบืนเนาะ เฮากะเอามาเนาะ เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งปลา ไป แม่พี่น้อง นี่ก็เป็นปลาเฮาเอาในหนองเฮาเองเนาะ ปลานิล แล้วก็ปลาข่อ ปลาเข็งเนาะพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ปลาดุก นี่ ปลานิลอันนี้มันยังบ่ใหญ่แฮงเนาะ มันหากะส่ำนี้ปลานิล เพราะว่า
ตายแล้วบ่ปลานิล
เกือบตายแล้วเนาะ
ตัดไม้อยู่ว่าตัดไม้ไฟบ้าน
เอามาเฮ็ดหยัง
มาเฮ็ดไม้ปิ้ง
อุ้ย ส่ำนั้นก็พอปิ้ง
อ้าว ปิ้งปลานิลมันนี่นะ มันคัก บ่คัก
นี่ปลานะ โอ้โห ปลาบักหลายหนึ่ง คือให้เบิ่ง
อันนี้ก็เป็นปลานิลเนาะ ปลานิลมันยังบ่ใหญ่ เพราะว่าเฮาเอามาหากะมาปล่อยบ่กี่เดือนเนี่ย มันสิตายแล้ว เพราะน้ำมันขุ่นโพดบ่นี่ นี่ก็ปลาข่อเนาะพ่อแม่พี่น้อง
นี่ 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 นี่
ไหนเนาะ
นี่ก็เป็นปลาข่อเนาะ ปลาข่อในนาเฮาเอง นี่ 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 ปลาข่อ ปลาข่อก็คือสิตายแท้ มันคือบาดแนวนี้ อันนี้ๆ
นี่นะ ปลาข่อน้อย
นี่ก็ลูกมันเนาะ
ลูกมันน้อย
นี่ อันนี้ก็จะเป็นปลาเข็ง แต่ว่ามันยังน้อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ปลาดุกเอาไปเบิดเลยต่ำ
ยังนะ
เอ้ย มันสิบาดขา มันสิบาดมือเฮา
ปิ้งปลานิลนะ
มันสิบาดมือ โอ้ย ปลาดุกคือหลายแท้เฮ้ย โอ้ ปลาดุกหลายอยู่เด้นี่นะ ปลานิลมันยังบ่ใหญ่
พุ้นน่ะ
นี่ นี่ นี่ก็เป็นหนองเฮาเนาะ นี่ เดี๋ยวสิให้เบิ่งหนอง นี่ หนองนี่น้ำมันสิบกเลย เหลืออยู่น้ำน้อยหนึ่ง เพียงหัวเข่า
นี่ลูกมันเนาะนี่
อีหยังมันลอย
ลูกมันเนาะนี่ นี่
แม่นหยังลอยนะว่าใบไม้บ่ ไอ้ที่มิบมิบมิบน่ะคือหยัง ปลาหยังนะ มิบมิบมิบนะ ปลาซิวบ่
ปลาซิว
หั่นน่ะ น่ะ มีหยังลอยน่ะว่าใบไม้บ่ หั่นน่ะ มันลอยอยู่นะ
โอ้ย เอาพี่ใบไม้ลง
นี่เนาะ เอาปลาในนาเฮา อันนี้เฮาก็สิมาปิ้ง นี่ก็เป็นหม่องดังไฟเฮานี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง กินคาหนองเลย
กินคาหนองเลยนะ
หมาก็พอหมา หมาก็อยากนำคน โอ้ย ถืกหน้าป้าบ่ละ เดี๋ยวก็ปลาดุกปักมือ
ทั้งเมี่ยงไปแล้ว
พี่ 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 พี่
ປານິນເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ປານິນເນາະພີ່ນ້ອງ.
ປານິນນ້ອຍ.
ປານິນນ້ອຍ.
ລະວັງປາດຸກປັກມືເດີຄຸນນາຍ. ມື້ນີ້ປານິນ ອັນນີ້ເນາະ ເຮົາກໍທຳການປີ້ງປາ ນີ້ ຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາເຮົາເນາະ ວິຖີທຳມະຊາດຊາວນາເຮົາ. ນີ້ ອັນນັ້ນກໍກຳລັງກິນເນາະ ອັນນັ້ນນະ ພຸ້ນນະ ໝາກໍພໍໝາ ຄົນກໍພໍຄົນ ມື້ນີ້ກິນນຳກັນມື້ນີ້. ອັນນີ້ກໍກຳລັງປີ້ງເນາະ.
ປີ້ງພີ່ນ້ອງ ມາເດີພີ່ນ້ອງ ກິນປີ້ງປາ.
ນີ້ກໍປີ້ງປາດຸກເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ປາດຸກທຳມະຊາດເຮົາ.
ກຳລັງປີ້ງ. ປານິນມາ.
ຄືບໍ່ເອົາປາຄໍ່ບໍ? ນີ້ນະ ປາຄໍ່ມັນຊິຕາຍແລ້ວ ມັນຄືໝຸ່ນແນວນີ້ ອັນນີ້ນະ. ພາກັນລອກໄສ້ລອກຫຍັງມັນຄັກແນ່ເນາະ. ແຊບບໍ່? ແຊບບໍ່ຕຳປາດຸກ? ຢ່າເຮັດ ປາດຸກຊິປັກມືເຈົ້າລູກຫຼ້າ. ປານິນມັນຈະຂົມໆເນາະ. ປານິນນີ້ເອົາໄປຕົ້ມຍຳມາຈ່ອຍ. ປາຄໍ່ໄອ້ເມື່ອຄືນນີ້ກໍຕົ້ມແຊບເດ້ ເມື່ອຄືນນີ້ເນາະ. ແລ້ວຕົ້ມແນວໃດມັນຈັ່ງແຊບແທ້? ຜົວອາຂາວນະ ລາວເຮັດແຊບຢູ່ໃນເມື່ອຄືນນີ້ນະ.
ແກງ
ແກງຫຍັງຄືແຊບແທ້? ເອົາໄປຕົ້ມຍຳ.
ປານິນນະ ສອງໂຕນະ.
ເອົາໄປຕົ້ມຍຳ.
ປານິນ ປານິນ ປານິນ.
ຕາຍແລ້ວບໍ່?
ວ່າ ເກືອນະວ່າ ປານິນ.
ເອົາບໍ່ເກືອນະ?
ເອົາຫັ້ນແຫຼະເວົ້າ.
ມາອີກໂຕໜຶ່ງ ມັນຊິຕາຍແຫຼະ.
ມັນຄືຕາຍ?
ໂຕໃຫຍ່ຊ່ຳນີ້ນະ ຫາກຫຼາຍຢູ່ ຫາກບໍ່ໄດ້ ໄດ້ແຕ່ສອງໂຕ.
ເອົາ ມັນຄືບໍ່ໄດ້?
ຈັກມັນໄດ້ແຕ່ສອງໂຕ.
ນີ້ເນາະ ອັນນີ້ຄືສາວວາລິນ ສາວວາລິນວັນນີ້. ເອີຍ ລູກແມ່ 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 ຢ່າເຮັດ ມັນຊິຄົບກັນ. ນີ້ ເພິ່ນໃສ່ໝູ່ຄືຫຍັງນີ້? ບັກແມັກເດີ ແມັກ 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 ແມັກ.
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ປີ້ງປາ. ໂອ້ຍ
ຈັບປາກະຍະ.
ເອົາປາກະຍະ ບໍ່ ໄມ່ໃຊ່ປາຫຍັງ?
ປາດຸກນະ.
ເອົາປາດຸກ. ໂອ້ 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 ປາດຸກມັນມັນບໍ່?
ມັນມັນ ມັນມັນ.
ຈັບແນວໃດວ່າປາດຸກມັນບໍ່ປັກພຸງ. ເຮີ້ຍ
ປາດຸກເດີພີ່.
ມາ ມາ.
ນີ້ປາເຂັງເລີຍ ປາເຂັງ.
ສຸກແລ້ວ
ສຸກແລ້ວ.
ອມ
ນະ ມຶງກິນບັດນີ້.
ກິນຢູ່ອັນນີ້ບໍ່?
ແມ່ ນາຍໂງ່ ເລັວໆ ເບິ່ງໄງ ນາຍໂງ່ ເລັວໆ.
ນັ່ງຢູ່ ນັ່ງລົງ ນັ່ງລົງ ເອີ.
ปิ้งปลาดุกนี่นะมันจั่งแซ่บเนาะ ตำมันๆ แซ่บปลาดุก ปลาดุกนาเฮาแฮงมันคัก มันกว่าปลาดุกพันธุ์ ปลาดุกพันธุ์มันบ่คาวได๋
ใส่ข้าวนำ
ปิ้งปลาแบบไฮโซ อันนี้ก็กินแบบไฮโซ
มาพี่น้อง เต็ม
เบิ่งหน้าแต่ละคน
ຊົງຫິວເຂົ້າ
ຊົງຫິວເຂົ້າ.
ແຊບ.
ເຈົ້າປາດຸກຄືແຊບແທ້ ມັນຈ້ວຍໆເນາະ.
ມັນບໍ່
ອັนนี้เสี่ยหยัง เสี่ยโป้ <laughs> เสี่ยอิด อันนี้เสี่ยหยัง ລົດໃຜລະ?
ການ
ລົດໃຜລະ? ລົດໃຜວະ? ມາເດີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳນຳກັນເນາະ. ปิ้งปลาดุก ຕอนนี้หมากับคนก็อยากกินนำกันนะเนาะ คนก็พอคน หมาก็พอหมา มื้อนี้ เอ้า ตาย เบิ่งคนก็คือสิหิวข้าวกันเบิดบัดนี้ บ่ได้หิวแต่คน หมาก็หิวพอหมา อันนี้คือวิธีการปิ้งปลาเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ๆๆ ปิ้งปลา กินแบบว่าบูฮานบูฮาน อันนี้ก็เนาะ ลาวเทิงก็แนวนี้แหละ ลาวเทิง
แนวนี้บ่
แนวนี้แหละลาวเทิง
เอ้ย เอ้ย โอ้ย ลม โอ้ย ว่าเอ้ย ไปกินข้าวพุ้นล่ะ ไปกินข้าวไว้
อันนี้คือเอือบปลาดุกเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ปลาดุก
เอือบแบบใช้มือเลย
ถือไว้เด้อ
ນີ້ປານິນເນາະ. ໂອ້ ປາດຸກເພິ່ນ ສຸກແລ້ວມັ້ງ ຕຳຕົວນັ້ນນະ. ປານິນຊົງແຊບເນາະ.
ຖືໄວ້ເດີຖ້ວຍຄ່ະ. ດຽວຈັກຕົວໄວ້ໃຫ້ແມ່ປີ້ງມາແທງນະ. ຫຼາຍໂຕຢູ່ແລ້ວ.
ເອົາປາຄໍ່ນະແມ່ ລາວມັນບໍ່ມີກ້າງ.
ເອີ ປາຄໍ່
ກັບປານິນ.
ປານິນເດ້ ຍັງເຫຼືອອີກສອງໂຕ.
ໂຕໃດກ້າງຫຼາຍ ລາວກິນບໍ່ໄດ້ ມັນປັກແກ້ມລາວ.
ປີ້ງອີກກໍໄດ້ປານິນ.
ຕາຍຄັກນີ້ ໃຜນຳພາ
ຖືໄວ້ລະ ຖືໄວ້ ດຽວໝາມັນຊິກິນ. ຕັ້ງໄວ້ສູງໆ ໄມ່ຕ່ຳ.
ປານິນບໍ່ໄດ້ໃສ່ຂີ້ອອກບໍ່ ມັນຄືຊິຂົມແທ້?
ບໍ່ຂົມ ປານິນທຳມະຊາດ ມັນບໍ່ຂົມແຮງດອກ.
ຄົນກໍທຳມະຊາດ ຄົນກໍ
ອັນນີ້ກໍສາວວາລິນເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສາວວາລິນ ສາວດົງສາວດອນນີ້ ບໍ່ໄດ້ເຂົ້າເຮືອນເຂົ້າຊານ.
ຖືໄວ້ເດີ ຖືໄວ້.
ອັນນີ້ກໍໝາເຮົາເນາະນີ້ ຊື່ອີແດງ ນັ້ນກໍບັກການ ອັນນີ້ບັກແມັກເນາະ. ມັນນັ່ງເຮັດຫຍັງຄວັນໄຟ. ອັນນີ້ແມັກເນາະ ນີ້ໝາຊື່ແມັກ. ອັນນີ້ຄືຫຍັງ ໂດໂດ້ບໍ່? ອັນນີ້ແມັກ ອັນນັ້ນໂດໂດ້.
ອັນນີ້ອີການ.
ອັນນີ້ຫຍັງ? ອັນນີ້ໂດເດ້.
ອີແດງ.
ອີແດງ.
ອັນນີ້ອີບັກຂາວ ອັນນີ້ບັກການ ອັນນີ້ອີແດງ.
ສຸກ ເອີຍ ເບິ່ງ. ເລີ່ມຄ່ຳແລ້ວເດ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຕາເວັນຊິຕົກດິນແລ້ວເນາະ.
ຕາເວັນຊິຕົກດິນແລ້ວ.
ຄົນກໍຊິອ້ວນໆແດ່.
ຊິເປີດເສື້ອເປັນແມ່ຍ່າແມ່ຍິງໂອ້ຍ.
ບໍ່ສຸກດອກ.
ອັນນີ້ກໍເປັນໜອງເຮົາເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໜອງນີ້ ຄັນເອົາປາມາປ່ອຍຫຼາຍໆ ໄດ້ກິນຫຼາຍຢູ່ເດ້ນີ້. ນີ້ຍັງມີປາຊິວກັບກຸ້ງເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ປາຊິວກັບກຸ້ງ. ຜັກກະເສກຈົນຕາຍຈົນເບິດ. ປາຊິວຫຼາຍແທ້ເນາະ ປາຊິວຫຼາຍໆ. ນີ້ກໍເປັນໜອງເພິ່ນ.
ມາເປັນຂອງນິດໜ້ອຍ ມັນບໍ່ເລິກແຕ່
ໂອ້ ປາຊິວຫຼາຍເນາະ ປົກຢູ່ບວດໆໆຢູ່. ຢ່າລົງເດີ ລົງເດີ ປຽກອີກເດ້.
ລອງເຮັດເບິ່ງເນາະ.
ມື້ໜ້າມາ ມື້ໜ້າກໍ
ມາຕັ້ງໃນໜອງນີ້.
ເອີ ເອົາຮູບມາໃສ່ໜອງນີ້.
ພໍເຖີດ ປາດຸກມັນພໍກິນເລີຍ.
ສຸກແລ້ວ
ສຸກແລ້ວ ລົງມືກິນໄດ້.
ລົງມືກິນໄດ້. ເອົາລະເນາະ.
ມື້ນີ້ສະມາຊິກກໍຫຼາຍໆ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສະມາຊິກເພິ່ນ.
ບໍ່ຈັກໝາ ບໍ່ຈັກແມວ.
ລະວັງໝາເລຍກັບເຂົ້າເດີຫາເດີ.
ສະມາຊິກຫຼາຍເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ມັນໄປເດ້. ອັນນີ້ກໍສະມາຊິກ ອັນນີ້ຄືຜູ້ນຳກອງທັບເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ນຳກອງທັບຫຍັງຫົວ ກອງທັບໝາແມວ <laughs> ໄປທາງໃດຄືໝາໄປນຳ <laughs> ສົມຊື່ວ່າຜູ້ນຳກອງທັບອີ່ຫຼີເດ້. ນີ້ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ປາດຸກເຮົາ ປາດຸກທຳມະຊາດ.
ມາ ມາ ເອົາ
ແຕ່ຊົງແຊບເນາະ.
ເອົາກໍດື້.
ເຮີ້ຍ
ໂອ້ໂຫ ພຸ້ນ ພຸ້ນ
ໝາກໍຢາກ
ໃຫ້ມັນຫົວມັນ. ນີ້ເນາະ ປາດຸກບ້ານເຮົາ ແຈ່ວເຮົາກໍມີຄົບເບິດ.
ໝາກໍມີຄົບ.
<laughs> ຂາດແຕ່ແມວນີ້ເນາະ.
ເກັບຜັກມາກິນ.
ໂອ້ຍ ຂອງກິນໃນນີ້ຊິໃສ່ຜັກ ບໍ່ຄື ກິນເນາະ. ປາດຸກນີ້ແຫຼະມັນແຊບໆ ບໍ່ຄາວ ປາດຸກພັນມັນຄາວ. ນີ້ລູກແມ່ ບໍ່ທັນຊ້ຳ ຜູ້ເຝົ້າກໍເຝົ້າອີ່ຫຼີໃດ໋.
ໂອ້ ມັນອອກມາເລັວໆ ໂອ້ ມັນອອກ.
ຕາຍແລ້ວ ຜູ້ເຝົ້າຂອງກິນກໍໄດ້ເນາະ ແນວບໍ່ຊິໄດ້ກິນຫຼາຍ ບໍ່ທັນຮອດສະມາຊິກເພິ່ນຊ້ຳ. ເຈີກອງທັບເຮັດໂລດ ກອງທັບ
ມາພີ້ ມາພີ້
ກອງທັບບົກເຮັດໂລດ ເຈີກອງທັບບົກເຮັດແລ້ວ.
ເຕົາເລີຍພີ້.
ມາພີ້ ເອົາມາຕິບເຂົ້ານະ.
ກອງທັບບົກເຮັດແລ້ວ ສອບໃສ່ ສອບໃສ່ແປັບດຽວ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ກິນ.
ມາກິນເລີຍ.
ເໝືອນພຸ້ນນະ ໄປທາງໃດກໍຍັງບໍ່ນັ້ນນະ ກອງທັບກໍຕາມໄປນຳຄືເກົ່າ.
ກິນແບບແບ່ງປັນ.
ໄມ້ມັນສຸກແຮງຫຼາຍມັນບໍ່ແຊບ ເອົາພໍສ່ຳໜຶ່ງ.
ກິນລະກິນ.
ໂອ້
ສາມໂຕ ສີ່ໂຕ.
ພໍ ໄວ້ໃນ ໄວ້ໃຫ້ແມ່ເຖົ້າກິນເລີຍ ໂຕມັນບໍ່ຕາຍ.
ຍັງໄມ່ປີ້ງ ເອົ້າ ບໍ່ທັນມາເລີຍ.
ສຸກເລີຍແຫຼະ. ຈະໄປກິນໃນໂຄ.
ທີ່ມາຈົນເຈັບມືເລີຍ.
ໃຜ ມາແລ້ວໄປເອົາໝາກຂາມ ໝາກຂາມສຸກນະ ທະໂຫຼຍເດີ.
ໄປ ໄປ.
ສຸກແລ້ວໄດ໋ໝາກຂາມ.
ມາ ມາ ນີ້.
ສຸກຫຼາຍ ສຸກ
ກິນລະ ກິນ ກິນ.
ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສາວແພກະໄດ້ຖ່າຍວິຖີຊີວິດທຳມະຊາດຂອງຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາເຮົາໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມເບິ່ງແລ້ວເນາະ. ຈັ່ງໃດກະສາວແພກໍຕ້ອງຂໍຂອບມຸກຂອບໃຈພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທີ່ຢູ່ຝັ່ງລາວ ຫຼືວ່າຝັ່ງໄທ ຫຼືວ່າທາງອາເມລິກາຫຼາຍໆເນາະ ທີ່ຍັງເຂົ້າມາຕິດຕາມ ແລ້ວກະຮັບຊົມຊ່ອງແພວາສາວລາວເນາະ ແລ້ວກະຍັງເຂົ້າມາໃຫ້ກຳລັງໃຈຕະຫຼອດເນາະ. ສາວແພກໍຕ້ອງຂໍຈົບຄລິບພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຄັນຖືກໃຈຄລິບນີ້ກໍຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ກັບຊ່ອງແພວາສາວລາວແດ່ເດີ ເພື່ອຊິໄດ້ມີກຳລັງໃຈເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປເນາະ. ພໍ້ກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ ລາກ່ອນເນາະ ບາຍບາຍ.